ครั้งนี้จะเป็นการพบกันครั้งที่8นะคะ จะเป็นเรื่องของบทประยุกต์ต่อไป บทประยุกต์นี้นะคะ เราก็จะต่อเรื่องค่าสูงสุดต่ำสุด จะเป็นเรื่องอัตราสัมพัทธ์ และเป็นเรื่องของโรปิตาลูล นะคะ 3 เรื่อง ถ้าเวลาเหลือเราก็จะต่อเรื่องปริพันธ์ เราจะดูจุดสูงสุดสัมพัทธ์ เมื่อ เรามี y เท่ากับ fx y เท่ากับ fx นิยาม บนช่วง ab นิยามบนช่วง ab นี้ a x เป็น b c เป็นค่า ที่ 4 นะคะ เป็นค่าที่เป็นสมาชิกหรืออยู่ในช่วง AB โดย f prime c มีค่าเป็น 0 f prime c มีค่าเป็น 0 แสดงว่าที่ x เท่ากับ c นั้น เส้นสัมผัสจะขนานแกน x เส้นสัมผัส ที่ จุดสัมผัส x เท่ากับ c หรือ CFC มีค่าความชัน ซึ่งก็คือ dfx by dx มีค่าเป็น 0 c เป็น ค่าวิกฤต ที่ทำให้ CFC เป็นจุด สูงสุด สัมพัทธ์ บนช่วง AB โดยที่เมื่อ x อยู่ในช่วง AC ค่าของ f prime x f prime x อันนี้ x ใดๆ ที่อยู่ระหว่างช่วง AC f prime x ก็บอกถึงค่าความชันของเส้นสัมผัส ของเส้นโค้งตัวนี้ ไม่ว่าจะอยู่ช่วงใดก็ตามเส้นโค้งจะทะแยงจากซ้ายล่างไปที่ขวาบน เพราะฉะนั้น f prime c จะมีค่ามากกว่า 0 และเมื่อ x อยู่ในช่วง cb ค่าของ f prime x f prime x คือค่าความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง จะเห็นว่ามาจากเส้นล่างขวาขึ้นไปซ้ายบน ค่าความชันก็จะเป็นลบ ดังนั้น ค่าของ f prime x มีค่าน้อยลง เพราะเปลี่ยนจากบวกเป็นลบ แสดงว่า f double prime x จะมีค่ามากกว่า 0 หรือน้อยกว่า 0 คะ น้อยกว่า 0 บนช่วง AB และที่ x เท่ากับ c นั้น f double prime c ก็จะน้อยกว่า 0 ด้วย ทำให้เราสามารถที่จะตรวจสอบจุดวิกฤต c f prime c ได้ด้วยอนุพันธ์อันดับ 2 ก็คือ f prime c ต้องมีค่าน้อยกว่า 0 ค่ะ อันนี้เป็นการตรวจสอบจุดสูงสุดสัมพัทธ์ทันไหมคะ f prime x เมื่อ x อยู่ในช่วง AC f prime x ก็คือเส้นความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งจะมีค่าเป็นบวกในช่วง AC แต่พอในช่วง CB ค่าความชันของเส้นสัมผัสจะเป็นลบ เพราะฉะนั้นค่าของมันน้อยลง ค่าของมันน้อยลงอัตราการเปลี่ยนแปลงก็จะต้องเป็นลบ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ f prime x ก็คือ f double prime x ก็คือ f double prime x มีค่าน้อยกว่า 0 นะคะบนช่วง ab และ f prime c ก็มีค่าเป็น 0 ด้วย เพราะ c อยู่ในช่วง ab นั้น นะคะ คราวนี้เรามาดูจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ F x y f x y เท่ากับ f x นิยามบนช่วง AB เช่นเดียวกัน นิยามบนช่วง AB C เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ C อยู่ในช่วง AB โดยที่ f prime c มีค่าเป็น 0 จะเป็นจุด ต่ำสุดสัมพัทธ์ CFC ก็จะเป็นจุดวิกฤต เป็นจุด วิกฤต ขณะที่ x อยู่ในช่วง AC เมื่อ x อยู่ในช่วง AC f prime x จะมากกว่า 0 หรือน้อยกว่า 0 เราก็ดูค่าความชันของเส้นสัมผัส เราพบว่าเส้นสัมผัส ลากลงจาก ซ้ายบนไปหาขวาล่าง เพราะฉะนั้น f prime x ก็จะมีค่าเป็นบวก ขอโทษค่ะ f prime x จะมีค่าเป็นลบน้อยกว่า 0 เพราะมันจาก ซ้ายบนมาหาขวาล่างก็ต้องเป็นลบ ในช่วง x ที่ อยู่ในช่วง BC เมื่อ x อยู่ในช่วง BC ค่าของ f prime x เป็นบวกหรือเป็นลบคะ x อยู่ในช่วง CB ลากเส้นสัมผัส พบว่าเส้นสัมผัส มีค่าความชันเป็น บวก มากกว่า 0 ดังนั้น ค่าของ f prime x จะมีค่า จากลบเป็นบวกแสดงว่ามีค่า มากขึ้น ในช่วง AB แสดงว่า f double prime x มีค่า มากขึ้นหรือน้อยลงจากลบเป็นบวกมีค่ามากขึ้น f prime x ค่ะมีค่ามากขึ้น เมื่อ f prime x มีค่ามากขึ้นก็แสดงว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของมันเป็นบวก บนช่วง AB และ f double prime c เมื่อ c อยู่ในช่วง AB f double prime ก็จะมีค่า มากกว่า 0 เห็นไหมคะ ถ้าเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ f double prime c มีค่ามากกว่า 0 คือเป็นบวก แต่ถ้าเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ f double prime c จะมีค่าเป็นลบ นะคะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นการ ตรวจสอบจุดสูงสุดต่ำสุดด้วยอนุพันธ์อันดับ 2 ถ้าอนุพันธ์อันดับ 1 เพิ่มมาลดก็จะเปลี่ยนจาก ถ้าเพิ่มมาลดก็จะได้จุด สูงสุดหรือต่ำสุดคะ ถ้าเพิ่มมาลด ก็คือเพิ่ม f prime x มากกว่า 0 f prime x มากกว่า 0 และ f prime x น้อยกว่า 0 จะได้ว่าที่จุด CFC ก็จะเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ ถ้า f prime x เปลี่ยนจากลบเป็นบวก ก็จะเป็นจุดต่ำสุด สัมพัทธ์ อนุพันธ์อันดับ 2 ที่จุดสูงต่ำสุดสัมพัทธ์จะมากกว่า 0 อนุพันธ์อันดับ 2 ที่จุดสูงสุดสัมพัทธ์จะน้อยกว่า 0 เราจะมาทดสอบกันนะคะ ตัวอย่างเช่น จงหาจุดวิกฤตของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลัง3ลบ 6x กำลัง2บวก2ลบ 6x กำลัง2บวก2และใช้อนุพันธ์อันดับ2ตรวจสอบจุดวิกฤต เพราะฉะนั้น เราก็เริ่มจาก การกำหนด f(x) ที่เท่ากับ x กำลัง3บวก 6x กำลัง2บวก2เราจะได้ f prime x เป็นอะไร F prime x f prime x คือ dfx by dx fx คืออะไรคะ fx คือ x กำลัง3บวก 6x กำลัง2บวก2